ไปรษณีย์ไทยดึงศักยภาพขนส่งแห่งชาติ เชื่อมเศรษฐกิจไทยโลกแบบไร้รอยต่อ แง้ม big surprise สี่ solution พลิกโฉมบริการคนไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ ในวันนี้ MarketeerTV ของเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์ ดอกเตอร์ดนันท์ สุภัทรพันธุ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด หัวข้อในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างติดตามชมกันได้เลยค่ะ
วันนี้เราได้มีโอกาสมาถึงที่หลวงพระบางนะครับ เรามาเพื่อจะทำความร่วมมือนะครับกับทางไปรษณีย์ลาว ระหว่างไปรษณีย์ลาวและไปรษณีย์ไทยนะครับ อย่างแรกเนี่ยเรามองเห็นว่าด้วยความที่ไปรษณีย์ไทยกับไปรษณีย์ลาวเนี่ยเราอยู่ในแต่ละประเทศนะครับทั้งประเทศไทยประเทศลาวกันมาเป็นระยะเวลาที่นานนะครับ เรารู้ว่าของดีของแต่ละประเทศอยู่ตรงไหน เรารู้จักพื้นที่ดีมากนะครับ รู้ว่าแหล่งผลิตอะไรที่มีของที่คนชอบนะครับ หรือเป็นของที่มีคุณภาพที่ดี นะครับ วันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่เราจะคุยกันในการที่จะร่วมมือนะครับเอาของดีจากที่ประเทศลาวนะครับขึ้นไปขายในแพลตฟอร์มนะครับของไปรษณีย์ไทยนะครับ ซึ่งเรามีแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Thailand Postmart นะครับไปทั้งไปทั้งช่องทางทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ แล้วก็ของดีจากเมืองไทยไปขายที่ไปรษณีย์ลาว อันที่สองที่เราจะมีความร่วมมือวันนี้คือการที่เราจะมา explore ด้วยกันนะครับ มาดูในรายละเอียดด้วยกันว่าเส้นทางที่เกิดขึ้นจากการขนส่งนะครับ โดยเฉพาะในเส้นทางทางรางนะครับ ที่จะมีรถไฟความเร็วสูงระหว่างประเทศไทยไปที่ลาวแล้วก็ไปถึงจีนนะครับ เส้นทางนี้สามารถที่จะมาช่วยสนับสนุนการให้บริการด้านโลจิสติกอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่เราจะมาศึกษาร่วมกัน อย่างสุดท้ายนะครับ บริการ ซี โอ ดี ในปัจจุบันเนี่ยหรือ Cash on Delivery ในการส่งของนะครับ ในการบริการการส่งของตอนนี้การบริการเก็บเงินปลายทางเนี่ย ตอนนี้เราก็ให้บริการกันเฉพาะในเมืองไทย นะครับ ตอนนี้เราก็คุยกันว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าคนซื้อเป็นปลายทางที่ลาวทำอย่างไรให้มันเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับ สามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้ที่ลาวด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เราก็จะมีการหารือในรายละเอียดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถทำได้ก็จะทำให้ ผู้ใช้บริการนะครับ เรามีจำนวนที่กว้างขวางขึ้นนะครับ มีความครอบคลุมมากขึ้น แล้วก็ อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการได้มากขึ้นครับ
ในการสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการเข้าถึงกลุ่มอุตสาหกรรมอื่นๆ ที่หลากหลายมากขึ้น หรือการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาสนับสนุน ทำให้เกิดความสะดวก และสามารถเพิ่มโอกาสทางธุรกิจได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่น่าสนใจที่ Marketeer มอบให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ ในครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปพูดคุยกับใคร หรือสร้างแรงบันดาลใจกันที่ใดอีก อย่าลืมติดตามพวกเรา MarketeerTV ค่ะ